เต้นหน่อย
ฮะ
เขาสอนอยู่เต้น lead หนึ่งหนึ่ง step
อ่ะ
มา เขาสอนแต่แต่พี่พี่คะพี่พี่อย่าอย่าอย่า
<laughs> ชอบจริง
อย่าคาดหวังหนูเยอะนะหนูไม่เคยเป็น lead จริงแล้วหนูก็ไม่เคย ไม่เคยผ่านการฝึกใดๆ
ๆยังไงนะ
หนูแค่มั่ว เพราะว่าหนูไม่เคยเป็น lead แท้
อืมยังไงนะ
เดี๋ยวหนูทำหนูทำตามคนเฉย
อ่ะ
ๆโอเคหนึ่ง step เราจะทำแบบไหน สามสี่ lead พร้อม you ต้องแอนตัวด้วย you ต้องยืนอย่างนี้อ่ะแอน สามสี่ แล้วก็ทำไงต่อนะจำไม่ได้เดี๋ยวก่อน you อย่าโดนหน้าเขา ถ้า you เป็น lead อยู่ข้างหน้าก็ you สวย ถ้าแบบนี้แล้วก็แอนตัว
อืม
you แอนแต่ you ต้อง you ต้องบิดข้างให้เห็นว่าเรา
อ๋อ
you แอน you ก็แอนแอนไปข้างหลังใช่ใช่ทำสิไม่เก้าอี้บางอ่ะพี่ก็เต้นเก่งมากอยู่นะพี่พี่ดู
โอเค
อ่ะ อ่ะ
อะไรแอนสองทีบอกเต้นเก่งละ
นี่ เอวเอวเอวอ่อนมากอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้บังด้วยอันนี้บังด้วย อ่ะมาหนึ่ง step ค่ะหนึ่ง step
อ่ะ
อ่ะทำแบบนี้ ก็สามสี่ อ่ะดันออกไปดันแขนออกไป แล้วก็แอน ไม่ you ต้องแอนค้างไว้สิ you ต้องขาข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า
เอา
นี่แล้วก็แอน งอขาข้างหลัง เออใช่แล้วก็ หนึ่งสอง ใช่เก่งมากโอเควันนี้เอาแค่หนึ่ง step ก่อน
<laughs>
เอาแค่หนึ่ง step ก่อน
อะไรครับเนี่ย
เอาแค่หนึ่ง step ก่อนนะคะ
ไปดีกว่าไป ทุกคนดึกแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาอีก step ที่สอง นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันละวันละหนึ่ง step ก็จะเป็นเพลง
ใช่คูปอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีพี่ๆบอกมานะครับว่าไม่ต้องเราไม่ได้มาไลฟ์ก็สามารถช็อปกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ไปก็ใครอยากช็อปก็ลืมอย่าลืมช็อปกันนะคูปองส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกดให้หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้เราฟอร์ดิราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวพวกเรา
พี่พี่พี่เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอไปรื้อฟื้นก่อนรื้อฟื้นแบบที่ไม่เคยเต้นด้วยนะคะ
โอเค
หนูจะให้พี่ก๊อตเต้นเพลงน่ารัก
โอเค
รู้จักไหม
ไม่รู้
ไม่รู้จักหรอ
น่ารักเวลาลงเล่นเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเคนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วไปแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวพาพี่ก๊อตไปซ้อมก่อน
โอเคโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับอย่าลืมมาช็อปกันนะครับพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับลด
บ๊ายบาย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้ามพลาดนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะ